อ่าเราจะเริ่มเช็คชื่อกันแล้วนะครับอ่ะเริ่มกันเลยทิพวรรณนะครับ
ที่ผ่านมาค่ะ
ไม่อยากรู้วันเวลา อ่าเดี๋ยวครับ อ่าทิพวรรณมาแล้วนะครับทิพวรรณไม่เคยขาดเลยน่ารักมากทันชนกไม่เคยขาดเลยนะครับ
ทิพวรรณเหรอ
ประวิทย์มานะครับแต่ชื่อมันชื่อมันจะแดงๆ
อันนี้หนู อะไรถ้าหนูนอนเลย
สีไพรมานะครับ ยังอยู่ไหมครับถ้าไม่อยู่
เอ้ยทำไมวันนี้ไอ้บุ๊กเข้าวะ
ถ้าไม่อยู่จะไม่เช็ค
ไอ้ประวิตรทำไมมันเข้ามาทำไมอ่ะ
มามามา
ใครว่าเสียงใครวะ
ครูแล้วประวิตรมันเข้ามา
ประวิทย์เขาสนใจไงเขาอาจจะไม่มาเรียนในวันธรรมดาได้แต่เขามาเรียนแบบออนไลน์ได้นะครับ
อ๋อ ทำไมวันนี้หนาจังคุณเต๊ะ
เออมันมาลมหนาวมันเข้ามาจาก ประเทศจีนเข้ามาทางภาคเหนือ แต่ไม่คิดว่าจะมาสระบุรี ทิพประภามานะครับ
แล้วจะมาอย่างไรครู
หญิงล้วนมาวันนี้
กูว่าวันนี้มีไม่อาบน้ำแน่เลยวะ
ไม่ต้องไปอาบ
ครูมันจะหนาวอีกกี่วันนะ
หนาวถึงสิบสอง สิบสาม หนาวอาจจะหนาวสักสองวัน
ครูมันจะหนาวอีกกี่วันนะ
สองวันนะครับเท่าที่ฟัง
โอ้โห
พยากรณ์อากาศมา
แค่
พอดีจะได้ไม่ต้องอาบน้ำไง
สองวัน
ชาวกรมานะครับชาวกรไปตามพวกผู้ชายมาด้วยนะครับ มีชยพลแม่งไม่น่าจะตื่นมานะครับ ทันชนชาวกรเบเกอร์ เดี๋ยวเช็คชื่อให้ประวิตรด้วยนะครับนี่ เสื้อกันหนาวต้องมาวะ
ไม่ผ้าห่มอุ่นๆต้องมาแล้ว
อ่าไปตามเพื่อนกันมาอีกครับวันนี้
อ้อมกอดต้องมาแล้ว
ผู้ชายมาสองคนเลยนะครับมีชวกรกับประวิตรนะครับประวิตรสนใจเนี่ยเขาเรียนออนไลน์กันมึงเริ่มสนใจเลย ผู้หญิงมาแล้วห้าคนนะครับ
โอ้วันนี้หนาวจริง ไม่อยากอาบน้ำเลย
สิบหกองศาหนาวขี้แตก หนาวขี้
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืมไปตามเพื่อนมา
ได้แต่สงสัยว่าถ้าวันนั้น ฉันมีกันจะเสียใจ ใจยังคบกันอยู่ไหม
ครูเช็คประวิตรแต่ครูไม่เช็คผม ณัฐนันท์บอกมาอย่างนี้
เออคุณเต๊ะทำไมไม่ดูอ่ะ
ก็เห็นอยู่
เพื่อนหนูน้อยใจนะเนี่ย เชอรี่อีกเชอรี่ก็เข้า
ไหนเชอรี่วะ
ดีดี
เดี๋ยว เนี่ย ตอนเนี้ยก็มีหนึ่งสอง มีอภิญญามาแล้วเนี่ย
มึงก็พูดชื่อให้ครูเขาได้ยินหน่อย
เออ
มึงสักขานหน่อยดังๆแบบมาแล้วค่ะอย่างเงี้ย
เนี่ย ไหนณัฐนันท์ยังอยู่ไหมครับ ฮะ
กูอะนึกอยากจะตื่นเลยก็ตื่น
อ่า ณัฐนันท์หรือว่า
อุ้ยแต่เมื่อคืนกูนอนไวจริง
บันทิตาอยู่นะครู
นอนตั้งแต่สาม
อ้าวบันทิตามา อ้าว ใครมาก็บอกด้วยนะครับ เนี่ย รัฐภูมิมาหรือยังครับ ไม่เห็นหน้าไม่เช็คนะครับไม่
ไม่คำลา
ซี
รัฐภูมิแฟนหนูมาแล้ว
ซีนัน
เออ มันพยายามจะ
ซีนัน
มันพยายามจะสื่อสารเลย
ซีนัน
ไอ้ดีทำไมเป็นคนอย่างนี้เพิ่งตื่นเหรอ
อืม
ทำไมเป็นเด็กอย่างนี้วะ
กูก็เพิ่งตื่นเนี่ย
ฮะ ฮะ
ไม่รู้ว่ากู
มันเป็นเด็กแบบนี้วะ
ชื่อให้กูด้วยกูถือว่ากูมาแล้ว
โอ้
ตื่นตั้งแต่
เขายัง
เพราะว่าพัดลมดับเพราะว่าไฟมันดับไม่รู้ทำไมถึงดับ
ทำไมเป็นเด็กอย่างนี้
ไม่คำละ เมื่อคืนไฟดับด้วยเหรอ
ไม่ตอนหกโมงไฟดับ
ปรับ
เมื่อคืน
เหรอ
เมื่อคืนเสาให้ไฟดับแม่
ไฟดับ
ไม่รู้
งตีสองตีสามวันนี้ไม่รู้จะสอนไฟกระตุกหรือยังวะหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ ไม่ได้เปิดพัดลมมาดีเลยไม่รู้ว่าไฟดับ
มันบอกว่ามีสิบห้า
หนาวไม่ไหว
เช็คชื่อให้หนูยัง
people มันมีใครอีกอะ
เช็คชื่อหนูยัง
หนูชื่ออะไรสิรินันท์ใช่ไหมครับ
อืม
สิรินันท์อ้าวมา
มึงกล้าเออกับกู
เอ้ยวันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาใส่อากาศหนาวเย็น มันบอกว่ามี
แม่งหนูมาตั้งนานแล้วเพิ่งเช็คชื่อหนู
อย่าอย่า
ไหนต้องบอกต้องบอก
อย่า
ไม่อยากให้ออกจากแชทเลย
อย่าขึ้น
ต้องบอกชื่อด้วย
เตะ เตะร้องไห้
ต้องบอกชื่อด้วย เดี๋ยวงงกัน มันดูไม่ค่อยออก นี่ไงณัฐนันท์มาแล้วเนี่ยมัน
ฮะ
มันขึ้นโชว์แค่แปดคนเองอะ
เฮ้ย
มันขึ้นโชว์แค่แปดคนเอง ตอนนี้ไอ้โจ๊กเกอร์พยายามจะสื่อสารด้วยเน็ตอันเบาๆของมัน ไหนมีใครมาอีกไหมครับ อ่ะ เห็นชื่อ เปิดชื่อผู้ชายให้ดูก่อนเลย นี่ครับ เดชอุดมมาไหมครับ บ้านใครวะเนี่ย บ้านใครเปิด
ไม่
ทำไมมันขึ้นโชว์แค่เจ็ดคนวะ ไหนลองเปิดวิวนี้ดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เจ็ดเหมือนเดิม ตอนนี้ผู้ชายที่มาแล้วนะครับ มีชวกรนะฮะ รัฐภูมิณัฐนันท์นะครับ ประวิตรนะฮะ แต่ประวิตรมันไม่มีเลขที่แล้วเห็นไหมฮะ แถมชื่อแดงๆไปด้วย ผู้หญิงนะฮะ วันนี้มากันเต็มเลยนะครับ ตอนนี้มากันแล้ว เก้า คนนะฮะ จากประมาณ สิบหก คนนะฮะ มีทิพประภา ทิพวรรณ บันทิตานะครับ ศรีไพร ใหม่ อภิญญา
หมูปิ้งอะไร
สิรินันท์ ทันชนก
นี่อ่ะฟันยังไม่ได้แปรงเลย
นรดา วันนี้
ฟันยังไม่ได้แปรงแต่ก็เสีย
ปัญญาพรด้วยครู
อ่าปัญญาพรมานะครับ
ปัญญาพรด้วย
อ่า ข้ามชื่อใครไปบอกด้วยนะครับ ผู้หญิงมาสิบคนนะฮะ แต่สุจินชุดเนตรนารียังไม่มา สุจินสงสัยหนาวอยู่นะครับ
กินปลุกยังไม่ตื่นเลยครูทักแชทก็ไม่ตอบ
โอ้โห
ทำไมไม่ปลุกเพื่อนอ่ะ
สงสัย ไม่
รู้แล้วเหมือนหน้าจอมันจะโชว์แค่นี้นะครับ
อ่ะ
เราโทรแล้วมันโทรไม่ได้
อ๋ออืม ไม่มีความรับผิดชอบ
หน้าจอมันจะโชว์ประมาณเจ็ดคนนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้ติ๊กถูกนะครับ ต้องส่งเสียงขึ้นมานะครับ เพื่อให้หน้าจอมันกลับมาขึ้นนะฮะ ไอมิวหายไปเลยวะครับ พยายามจะสื่อสารอะไรวะ
เสียงใครอ่ะ
เสียงไอ้บุ๊กแน่เลยเนี่ย อ่าเหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับวันนี้มีวิชาไหนเรียนจริงจังไหมครับ วันนี้คาบแรกจะเป็น ครูบู้นะครับครูบู้ครูบอยครูบอยเอาครูเข้ากลุ่มด้วยก็ได้ ทำไมมันเรียนคล้ายๆเมื่อวานเลยว่าครูบู้ครูบอยครูโอ่งครูพลอยนะครับ คาบบ่ายมีครูม่อนครูตั๊กนะครับแล้วก็ครูสุวิทย์ภาษาไทยนะฮะ เข้าเรียนกันให้ครบครับไหนว่างๆเดี๋ยวจะตามไปสอดส่องนะครับอ้าว อ่ามีหลุดนิดหน่อยนะครับ ใส่ เปิดพร้อมกันหลายโปรแกรม แล้วปุ่มโชว์หน้าจอมันหายไปไหนล่ะ อ่าเจอแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ผู้ชายมีใครมาเพิ่มไหมครับผู้ชายล่อยหล่อมากผู้หญิงเขาจะมากันครบห้องแล้วเนี่ย ชัยพลแม่งสงสัยหนาวอ่ะเมื่อวานอุตส่าห์ซ่าขับไปซื้อเกาเหลาแจกให้กับทางครอบครัวได้นะครับ
มีแม่แสงไม่มามั้งกู <laughs> วันนี้น้องแสงไม่มา
หนาวครับ
เมื่อเช้านี้มันยัง good night เลยอ่า morning ครูไอ้นี่อยู่เลย
เออ
ครูอ่าครูอะไรวะ
เออ
มันชื่อครูครูอีสายอยู่เลย
เออ
อืม
ไม่ใช่ รู้สึกปวดฉี่
มอร์นิ่งแต่เช้าเลย
เออ อ่าผู้หญิงนะครับตอนนี้คนที่ยังไม่มานะครับรัตนาพรเนี่ยเขาเข้าเรียนกับเราบ้างไหม
งั้นไปขี้
ไอแอร์มา
ก็มีเข้าว่าง
เข้าบ้างเหรอ <laughs> วรรณภาเป็นไงบ้าง
ไอ้มีเข้า
วรรณภาอ่ะพี่พี่สาวเขาบอก ห้องห้องเขาบอก พี่สาวแบบเข้าเรียนไม่ค่อยได้ ไอมิวไอมิวมาบอกว่าเน็ตผมเข้าไม่ได้อะมาคอมเมนต์ก็ถือว่า มารายงานตัวเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
หนูคิดอยู่ว่าหนูจะออกไปข้างนอกดีไหม
ไปไปเผชิญกับ อากาศหนาว
หนาวเลย กูคนนึงไม่เอา
วรรณภาเข้าเรียนบ้างไหม
ไม่ กูต้องลงไปขี้ก่อน
ไม่ พัชราภาเนี่ย
ใช่
B คือใครวะ B ใช่ บี เอ เอส ไหม วิรัตนะครับ
ไอเชอรี่ไง
วิรัต วิรัตโอเค เช็คให้วิรัตแล้ว โอ้โห เพิ่งมา นานๆมานี่ใคร โอเค ทิพวรรณชวกรศรีไพรอภิญญา มันจะมีอีกหลายคนที่มันไม่ขึ้นหน้าจอนะครับ ต้องส่งเสียงขึ้นมา ส่งเสียงขึ้นมาแล้วมันจะ ปรากฏภาพขึ้นมานะฮะด้วยนะครับ
คนไม่สวยอ่ะจะไม่ได้ขึ้นหน้าจอหรอก
ใช่ครับ เสียงหนาวสั่นมากเลยเป็นไง
ฮะ
เสียงหนาวมากเลยเมื่อกี้
หนูหนูไม่สบาย
บอสจอย บอส บอสแก้มนะครับ โจ๊กเกอร์จอยนะครับ คมกิจทำไมไม่ ไม่เข้าเรียนบ้างเลยอ่ะ เขามีปัญหาเหรอ ถ้าเป็นโรงเรียนเปิดปกติเขามาได้นะ ธนาพลทำไมไม่มาวะ เมื่อวานยังโผล่มานิดหน่อย แปดเก้า เจ็ดแปด สิบเอ็ด สิบสอง อนุสาเนี่ย อนุสา องค์คุณโปเนี่ย ไม่เคยมาเลย เดี๋ยวไปลงชื่อปฏิบัติ ราชการกัน แบบลงชื่ออยู่ไหนสิบ เจ็ด Sun yesterday โอเคเจอแล้วครับ อ่า ตอนนี้เหลือประมาณสิบนาทีสุดท้ายนะฮะ ใครที่อยากให้เพื่อนได้มาบ้าง อยากให้เพื่อนได้เช็คชื่อนะครับ ไปตามเพื่อนๆกันมาได้ครับ
คุณเต้คุณเต้
ใครใครมาครับ
หนูมีคลิปตลกให้ดู
อ่า แชร์ Watch Together ได้ครับ
เรียบร้อยแล้ว มันตลกมากเลย <laughs> แค่เห็นปกคลิปเรายังขำอ่ะ คุณเต้ต้องไปดูมันตลกมาก
อ่าได้ครับ เดี๋ยวเช็คชื่อตัวเองก่อน
เช็คชื่อตัวเอง โอ๊ย เฮ้ยวรรณภาเข้ากลุ่มแล้วครู
เอาวรรณภา ไหนเมย์นั่นคือคลิปของ ทำไมไม่มีเสียงวะ
ครูเต้ไปดูนะอย่าลืมดูให้จบนะห้ามกอนะ
ทำไมไม่มีเสียงวะ ทำไมคลิปมันไม่มีเสียงอะอ๋อมีละมีละ
เปิดเสียง
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำฮิปฮอปกันนะครับ
ฮิปฮอปด้วย
อันนี้ผมคันจมูกมากเลยนะครับ
<laughs>
อ่า แล้วก็มาพบกันเลยนะครับ ก่อนจะเริ่มดูกันนะครับ คุณต้องกำมือไว้นะครับ แล้วก็เอามาไว้ที่ฝั่งนี้นะครับ
อ๋อ beatbox beatbox
อย่าชิดเกินนะครับ ถ้าชิดเกินเสียงมันจะไม่ออกนะครับ
เอาวรรณภานะครับโอ้โห
มาดูกันเลยนะครับ
ผู้หญิงจะครบแล้วเนี่ย วรรณภามาทุกวันนะครบ อ๋อ เป็น beatbox นะฮะ <laughs>
เดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบเร็วให้ดูนะ
เออ
นี่ก็คือเร็วนะ จะพักมากเลยอะ
<laughs>
อันนี้ครับไปก่อนนะ
จะ โอ้ โอ้คลิปตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ ปกติ <laughs> ตอนนี้มันคงจะโตไปแล้วนะครับ
โอ้
เอ้า มีใครมากันอีกไหมครับ
โตหล่อ
นี่
ดูแล้วน่าจะหล่อโตไป
ตอนนี้มันอาจจะโตแล้วไปหาวาร์ปให้จงได้นะครับ ผู้ชายไม่มีใครมาเพิ่มเลยอ้อ วรรณภาเป็นไงบ้างครับ อุปกรณ์พร้อมในการเรียนออนไลน์บ้างไหม ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ
<laughs>
คำตอบคือความเงียบนะฮะ เปิดมาให้เห็นไอคอนครูก็เช็คแล้วนะฮะ
ความว่างเปล่า
สุจินหายวะเฮ้ย สงสัยหนาวอะครับ
สุจินมีแฟนติดแฟน
เฮ้ย
อืม
โอเค ผู้หญิงไม่ห่วงครับวันนี้ สิบเอ็ด คนนะครับ เข้าให้ทุกวิชานะฮะ วิชาครูบอยนะครับ ลากครูเข้าไปด้วยอยากมีส่วนร่วม ผู้ชายแม่งหายหัว
ได้ค่ะ
บอยไหนเนี่ย
อ่ะ ผู้ชายเป็นยังไง
บอยไหนอะครู
บอยประลม
บอย
อ่ามีวิชา
อ๋อ
เอ๊ะ
วิชาไหนเรียน
โอ้
ส่งลิงก์มาก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปด้วย
ยัง ยังโมยังโมโหครูบอยอยู่เลย
ชัยพลหายวะ
มันหลับมั้งครู
หนาวอะดิ
อืมบรรยากาศน่านอนต่อ
ต้องครูที่สามไหมล่ะครู
ต้องครูดิสาใช่ไหมสอนกลางคืนกลางคืน
โอ้สอนดีเกิน
แจกตังค์ด้วยอะแม่
เออ
ครู
บริษัทสายเปย์
ได้ข่าวว่าทิพวรรณได้เงินมาร้อยหนึ่งด้วยนะฮะ
ครูของชอบ
ใช่ใช่บริษัทสายเปย์
อืม
อยากเป็นคนสวยคือใครวะ
ใครอะ
เนี่ยเขียนอยากเป็นคนสวยจอยอะคอ
อ๋อ ไอแอมปะอยากเป็นคนสวยอะ
อ๋ออ่ะธนาพลมาแล้วนะครับ
เออไอแอม ธนาพลมาแล้ว
ขอบคุณโทรศัพท์ที่มีการแจ้งเตือนนะฮะ ธนาพลนะครับ มานะครับ เมื่อวานก็มา โอเค ถือว่า มาอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ไปเรื่อย
<laughs> ต้องเตะเลย
ๆ อุณหภูมิแถวบ้านเป็นยังไงบ้างครับ
ผมโคตรเย็นเลยครูแถวนั้น
เออ
ก็หนาวดิครู
ลมลมก็
สิบเก้าองศาเอ้ยสิบหกนี่หว่า
อื้อหือ
หกสิบหกเป็นสิบหก
สิบแปดแล้ว
สิบหก
สิบแปดแล้ว
ยังหนาวนี่
ทำไมของ
ของกูสิบหกอยู่เลย
หนาวตั้งแต่ต้นปีเลย หนาวอย่างก็หน้าหนาวเลยนะครับ นะ
หนูสิบแปดองศาหนู
หนาวนี่ใครเลย
<laughs> ปาลินทรเนี่ยครับ ไม่เคยมาเลยฮะ ไอ้แฟรงค์นี่อยากถ้ามันมีเช็คชื่อตอนตีสามไม่ได้นี่เช็คไปแล้วนะเนี่ย ตอนตีสามชวนเพื่อนพับจีนะฮะ วันนี้ปฏิภาณยังไม่มาเลยครับ
รู้สึกหิวข้าวอ่ะ
เราเพิ่งกินข้าวเหนียวไปตะกี้ทั้งนั้นที่เรายังไม่ได้แปรงฟัน
ไม่แปลงอะไรทั้งนั้นแหละแค่ลุกไปขี้เมื่อกี้นี้ก็หนาวจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยใครเอารูปครูเต้ขึ้นเนี่ยโคตรตลกเลย
โหเป็นรูปสมัย ปีสี่นะครับ Screen sharing is not support with call over สิบหก คน ตอนนี้อยู่กันตั้ง สิบ สิบเจ็ด คนนะครับ ใครที่ยังไม่เห็นชื่อตัวเองขึ้นนะฮะ บอกมาด้วยนะครับ มันโชว์ได้แค่ประมาณ เจ็ด คนเองนะครับ เดี๋ยวให้อ่านชื่อทีละคนไหมล่ะฮะ
ปฏิภาณมาเลยมั้ง
อ่าฮะ
อ่ะ ปฏิภาณมาแล้วนะครับ อ่ะ ปฏิภาณเพิ่งมานะฮะ โอเค จัดไปเช็คชื่อให้
ไอ้ ไอ้เธอ
ใครเอารูปอาจารย์อุทิสาขึ้นนะ <laughs>
บา
แล้วครู
ปฏิ
ปหนา
ว่า
ภาณ
รูปนี้
บาปหนาเลยอ่ะ
โอเคปฏิภาณนะครับ มาแล้วนะครับ ผู้ชายมีใครยังไม่มาอีกไหมครับ ผู้ชายตอนนี้ เดี๋ยวนับดีว่าได้ สิบหก สิบเจ็ด คนหรือเปล่า น่าจะเกินนะฮะ ผู้ชายตอนนี้มี เจ็ด คนแล้วนะครับ นับประวิตรก็จะเป็น แปด คน ผู้หญิง ผู้หญิงอีก สิบเอ็ด คน อ่ะ เป็น สิบแปด คนแล้วนะครับ
มาเยอะในรอบวัน
ดีมากขออย่างนี้ทุกวันเลยนะครับ ทำ
วันเลย
ทำให้เป็นกิจวัตรนะฮะ
ขอวอนให้โรงเรียนไม่ไม่เลื่อนปิดนะครู
ขอวอนเลย
ล่าสุดสพทบอกว่าอาจจะสอบปลายภาคออนไลน์ด้วยนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
อะไรก็ได้อ่ะขอแบบให้เดือนหน้าเปิดได้แล้วอ่ะ
อืม ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่คลี่เลย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นงี้จะจบไหม
อยากให้มันขี้แล้วอ่ะ
จะจบไหมมสามนะฮะ
<laughs> ครูอย่าพูดแบบนั้นสิ
คิดถึงเพื่อนน่ะอยากไปโรงเรียน
ห นูไม่เคยอยากไปโรงเรียน
ใช่เหรอใช่เหรอเมย์ใช่เหรอ
อยู่อีกปีนึงก็
เท่าไหร่ หนูไม่เคยอยากไปโรงเรียนเท่านี้มาก่อนเลยจริง
เหงา
อื้อหือ
อ๋อมันอยู่บ้านมันก็น่าเบื่อ
ใช่ครับ อ่าเหลืออีกสามนาทีนะครับ ตอนนี้จะสรุปชื่อ
จะสรุป
คนที่ไม่มาแล้วนะครับ ตอนนี้คนที่ไม่มานะ ในส่วนของผู้ชายนะครับ จิรวัฒน์คมกิจไม่มาอยู่แล้วนะฮะ วันนี้ชัยพลไม่มาว่า น่าเสียดายจังเลย เตโชพลธนพัฒน์ยังไม่มานะครับ นาทีนะครับ หายหัวนะฮะ อาจจะไม่ support การเรียนออนไลน์เท่าไหร่ ปรินทร์นะครับ ไม่เคยมาเลย พัฒพลนะครับ พิชัย สิริพัฒน์นะครับ องคุณโปอนุชา โอ้โห ผู้ชายขาดเยอะอะนะครับ อ่ะ ไปดูในส่วนของผู้หญิงกันบ้างนะครับ ยานีไม่มานะฮะ รัตนาพรนะครับ สุมาลินไม่มานะครับ สุจินทนาวันนี้หนาวนะครับ ไม่มา พัชราภานะครับ นานๆมาที โอเค วันนี้
เอาอิงเข้าเหรอ
พัชราภาไม่มานะฮะ อ่า วันนี้คนที่ขาดนะครับ
อ๋อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่ะ ถือว่าน้อยกว่าทุกวัน เมื่อวานขาดไปประมาณ ยี่สิบ คนนะครับ ดูดิสองนาทีสุดท้ายไม่อยากตัดว่ะเคยตัดสองนาทีสุดท้ายแล้วอยู่ๆปฏิภาณเข้ามานะครับ
คุณเต้ก็รอดิ
โอเคล่ะเดี๋ยวจะรอถึง
โอเคนะเดี๋ยวจะลอง
ศูนย์แปดสามศูนย์นะฮะ จริงอยากให้เราไป เต็มตัวเรียนกันด้วยนะครับ ไหนดูอีกทีสักครับว่า คาบแรกเรียนอะไร คาบแรกครูเกียรติศักดิ์เรียน
ครูเกียรติศักดิ์
เรียนผ่าน
คือใครว่าเกต
เรียนผ่าน
เรียนผ่านแพลตฟอร์มอะไรครับ
กิตติศักดิ์
อืม
เรียนผ่านโปรแกรมอะไร
ไม่รู้ ครูเขาไม่ได้บอกว่าเรียนอ่ะ
อ้าวเหรอ
อืม
ครูธีรพงศ์มีกลุ่มแล้วครูครูโอ่งก็ สอนสดเนาะ
ครูโอ่งอู้ครูโอ่งอู้ อู้เลยอ่ะ
เขาไม่ค่อยคล่องใช่ไหม
อืม
เมื่อวานไปโรงเรียนมาโหครูโอ่งสอนดังลั่นเลยสอนออนไลน์ อาจจะห้องเราก็ได้เมื่อใช่ไหมใช่ไหม รู้สึกจะเวลาประมาณห้องเราเรียนเลย ครูม่อนนี่เรียนผ่าน Discord หรือว่ามี Google Meet
ครูม่อนสั่งแต่งานยังไม่ได้สอนเลยครู
เหรอเขามี Discord อยู่เดี๋ยววันนี้เข้า เข้าติดตามอยู่
ให้หนูดูให้หนูดูใน YouTube เขาส่งลิงก์มาแล้วให้หนูดูกัน
อ๋อ
แล้วพวกหนูก็ทำอะไรแบบเนี้ย
เออดีดี
แต่ก็ทำได้อยู่ครู
อ่าดีเลยครับ
ทำได้เพราะว่าลอกเพื่อนไง
เออ
ไม่ไป <laughs> กำลังดีอยู่แล้วจูเนย
เกือบดีแล้วกำลังดีเกือบดีแล้ว
อ่า ไอ้นี่อะไรวะ ใหม่คนเดียวทั้งห้องอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อุ้ยมึงแต่วิทยาศาสตร์กูทำเองนะเว้ยกูได้ตั้งสิบสามคะแนนเต็มสิบห้า
โอ้โหเก่งมากเลยครับเป็นคะแนนอย่างแน่นอน
เอ้ยหนูทำเองจริงอันเนี้ย เปิดโทรศัพท์ประคองคู่ไปทำไปด้วย
อืม อ่าฮะ
แต่ว่าไปก็ฉลาดเหมือนกันนะ
อ่าดีดี
เออ
ใครมีอุปกรณ์สองอย่างก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะฮะ
โอ้หนูมีอันเดียว
จูนโทรศัพท์เครื่องจิ๋วกูอะ
อย่าเลย
อ่าโอเคครับเตรียมตัวเรียนคาบแรกนะฮะติดต่อครูบู้ให้ได้ว่าจะเรียนอะไรยังไงนะครับพละศึกษา
ค้างแล้วค้างอีกนี่ เออครูหนูเห็นครูบูอ่ะเขาสั่งงานในคลาสรูมให้อัดวิดีโอตีแบตไป
นอน
เออก็ทำกันด้วยนะครับ อัพมาให้เพื่อนๆดูกันในกลุ่ม
ถามว่า
Facebook ของเราก็ได้นะครับว่าตีแบดแล้วเพื่อนคนอื่นจะได้ทำกันตามนะครับเหมือนโรงเรียนอื่นนะฮะมันให้ให้เรียนวอลเลย์บอลแต่เด็กไม่มีวอลเลย์บอลก็ต้องใช้อีโมจิแล้วก็ทำท่าทางต่างๆนะฮะ
แล้วก็ลำไทยลำไทยอ่ะลำไทย
ลิ ลำไทยลำไทยยังทำได้ล่าสุดมีเรียนว่ายน้ำด้วย
มีความพยายาม
โอ้โห
<laughs> ตีขากันบนเตียงนะฮะ
ไปสระว่ายน้ำกันตื่นมา
โอเคอ่ะโอเคครับ
ครู
วันนี้เตรียมตัวเรียนคาบแรกนะครับ อากาศหนาวเย็นมากเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ว่าพายุบ้านอยู่เลย นี่แหละรู้